ได้ครับพี่ ผมไม่ลืมไม่ลืม โอ้โห ซื้อเครื่องตัวนั้นไปเลย โห แค่นี้ผมงานยุ่งมากเลยพี่ โอ้โหฮัลโหลเออแป๊บหนึ่งนะพี่ เออฝากหน่อยนะครับ เออ นั่นแหละพี่ตามนั้นแหละ โทษนะครับ พอรู้จักแอป MWA onMobile ไหมครับ ผมไม่รู้ว่ามีระบบแจ้งเตือนไหมที่พอจะช่วยคนงานรัดตัวแบบผมอะครับ มีไหมครับอย่างเงี้ยสักครู่นะเออช่วยเออพี่ต่อนั่นแหละตามนั้นเลย อย่างนั้นแหละครับอย่างนั้น
MWA onMobile รวมฟีเจอร์ในแอปครบทุกด้าน ช่วยได้เยอะเลยทีเดียว
สักครู่นะ
Notification หรือการส่งข้อความแจ้งเตือนของแอปพลิเคชัน MWA onMobile มีอะไรบ้างนะ มีเยอะเลย แจ้งเตือนชำระค่าน้ำประปาทุกรอบบิล หรือเตือนค้างชำระค่าน้ำเผื่อลืมจ่ายจนถูกระงับการใช้น้ำ การแจ้งเตือนพื้นที่น้ำไหลอ่อนถึงไม่ไหลล่วงหน้า เพื่อให้วางแผนสำรองน้ำได้อีกด้วย รวมไปถึงการแจ้งเตือนการเข้ารับบริการของการประปานครหลวง
เฮ้ย นี่โนติจากประปาเนี่ยโอ้ยนี่ก็โนติจากประปา ว้าว โอ้โหแจ้งเตือนจากประปาเต็มไปหมดเลยครับ โสโครกมาก
ประปาคุณภาพเพื่อชีวิตที่ดี Quality Water for Quality Living การประปานครหลวง